สร้างบ้านคนเดียว คลิปที่ ห้าสิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่ ตัดสินใจ เริ่มโครงการสร้างบ้านคนเดียว เขียนผังแบบเรียบง่าย ไปหา ซื้อหรือหาเลือก เอาวัสดุ ต่างๆมาประดิษฐ์ เป็น แบบบล็อกซีเมนต์ เพื่อ ก่อ หล่อเสาและผนัง อย่างที่ จะ มั่นคงแข็งแรง ทนทานอยู่ได้นานเป็นร้อยปีพันปี ดังที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ นอกจาก เขียนผังแบบ คร่าวๆ เอาไว้แล้ว ก็ยังคิด แบบบล็อกซีเมนต์ ที่เป็นส่วน ย่อยหรือรายละเอียด ให้มีสลัก ยึดโยงกัน ทุกก้อน คือบล็อกซีเมนต์ที่ก่อหล่อขึ้นมาทุกก้อน นั้น จะยึดโยงราวกับเป็นก้อนเดียวกันทั้งหมด เหมือน เป็นเนื้อเดียวกัน จน คล้ายกับ เป็นขันลอยน้ำได้เป็นเรือ ลอยอยู่ใน ทะเลได้ นั่นคือ สิ่งที่อยู่ใน ใจ หรือ ในหัวสมองของ ผู้คิดโครงการ สร้างบ้านคนเดียวขึ้นมา ที่ คิดโครงการนี้ สืบเนื่องมาจาก รู้ตัวว่า สถานการณ์โควิด โรคระบาดแห่งสหัสวรรษ จะไม่ใช่ เพียงชั่วครู่ชั่วคราว ราวเดือนสองเดือน ก็จะ ทำให้ ออกไปเดินทาง แรมรอนได้ อย่างเดิม เมื่อใช้ชีวิต เป็นอิสระชนคนเดินทางรอนแรมไปมาทั่วแผ่นดินไทย ต่อเนื่องมาสิบกว่าปี ทำให้ เสพติด การรอนแรม ไปอย่าง งมงาย จน พอจะต้องมา อยู่ประจำที่ ก็ราวกับ จะลงแดงเอาเลย คิดคำขึ้นมา เตือนตัวเอง ไม่ให้บ่น คือหาอะไรทำทันที แบบที่ มีปรากฏอยู่บน ป้าย หรือฉากหลังที่นั่งพูดคลิปต่างๆว่า บ่นทำไมไร้ประโยชน์ทำทันทีจะดีกว่า มีบางคนงี่เง่าคราวโง่ หรือเป็นคนเสพติด ความขัดแย้ง ก็ด่ามา ว่าเขียนอะไร ว่าใครด่าใคร พอตอบไปว่า คุณจะเชื่อไหมว่าผมเขียนมาเตือนตัวเอง เขาก็นิ่งไป แต่ก็ ไม่ได้เลิกด่า จนกว่าเราจะเป็นฝ่าย บล็อกฝ่าย unfriend เอง นี่คือ สภาพผู้คน ที่รวมตัวกันเป็นสังคม ยุคสื่อโซเชียล ยุคโลกออนไลน์ไซเบอร์ มีสื่อโซเชียล มีออนไลน์ไซเบอร์ แทนที่จะเอามาใช้ เพื่อเจริญสติปัญญา ใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นตลอดถึงสังคม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปแก่ สรรพสัตว์ ขั้นปรมัตถ์ก็เพื่อรับใช้ธรรมชาติแบบนั้นบ้าง ก็แทบจะไม่มีใคร ใส่ใจเอามาคิด พากันเอาสื่อโซเชียล มาขายขี้เถ้อ ระบาย อารมณ์ ระบายกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในใจของตัวเอง ซึ่งมันเน่าเหม็นอยู่แล้ว ให้ออกมาเปื้อเปื้อน คละคลุ้งด้วย กลิ่น อัน เหม็นสาบสาง และปฏิกูลสกปรก อันน่ารังเกียจ ให้ สังคมไปเสียนี่คือ เรื่องที่เห็นแล้วก็น่าสลดหดหู่หัวใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้บ่นได้ว่าใคร ที่เขียนว่าบ่นทำไมไร้ประโยชน์ ทำทันทีจะดีกว่า ก็เขียนมาเตือนสติตัวเอง ที่จริงลึกๆก็คือที่สวนจันทร์นี่แหละ พอรู้สึก รำคาญรู้สึก อึดอัดที่จะต้องอยู่ประจำที่ รอนแรมไปไหน ตามใจตัวเองแบบเดิมไม่ได้ จิตมันก็บ่นอยู่ในใจ หงุดหงิดรำคาญขึ้นมาในใจ ก็เลยเขียน คำ ขึ้นมาเตือนตัวเองว่าบ่นทำไมไร้ประโยชน์ทำทันทีจะดีกว่า แล้วเรื่องหนึ่งซึ่งทำทันทีจะดีกว่าก็คือ โครงการสร้างบ้านคนเดียว ในสวนสาธิตชีวิตธรรมชาติ ที่สวนจันทร์ปทุมธานีนี่เอง